ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยดินี่ ได้ฝ่าวตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดคลิปเนี่ยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่แฟนช่องนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี่ครับ เลิกงานมาอาบน้ำอาบท่าเข้านอนแล้วก็ ฝันบัดนี่ โอ้ยแต่เมื่อวานนี่ โทรศัพท์กับ หล่นลง ช่วงตูดมันหล่นลงพอดีนะครับ จอเงื่งออกมาบัดนี้ คุณพ่อคุณแม่โทรมาหาถามเลขกสิบ่ค่อยได้ยินปานใดตรงลำโพงที่ เว้าไปกับเป็นขาดขาดหาย เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ กดไลค์กดแชร์ ให้ได้หลายๆวิวนะครับ บุญนำโชคสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ มาเว้ากับคุณพ่อคุณแม่สิได้ฟังเลขชัดๆ มาเว้าเรื่องความฝันกันครับเมื่อคืนนี่ เป็นฝันแปลกๆให้ FC ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟัง จับ ทางดีๆ บุญนำโชคว่ามันเป็นตัวเลขเลย ฝันว่าเมื่อคืนนี่ ไปอยู่หนาเขื่อน หนาเขื่อน เป็นคือจังงานล่งป่าหรืองานอย่างสักอย่างเนี่ยครับ FC เป็นเขื่อนสูงๆบุญนำโชคยืนอยู่หม่องสูงคือเก่าอีกแล้วดิ มองลงไปบัดนี้ เห็นคนกำลังหาปลาอยู่ คนหลายหาปลา บู๊ยปลาคือโตใหญ่แท้ โตใหญ่คักใหญ่แน่ครับ FC ปลาตะละโตพวกปลานิ่นปลาคอปลาช่อนเนี่ยอุ้มขึ้นมานี่มิตรจังสิ อุ้มขึ้นมานะ ในความฝันตอนนั้นนะอุ้ย ปลาโตเดียวนี่สิกินจักมือค่อยสิเบิด ขั้นโตใหญ่ปานนี่ อีหยังคือมาคักมาแน่แท้ กระทั่ง ที่ในความฝันนะครับผม คนหาปลาเนี่ยก็ได้อุ้มปลากันขึ้นมาอุ้มปลากันขึ้นมาบุญนำโชคก็ยืนเบิ่งอยู่ พออุ้มขึ้นมาเสร็จแล้ว มาผ่าท้องปลาให้บุญนำโชคเบิ่งได้บัดนี้ ปลาเป็นกลมๆดอก ปลาเป็นกลมๆใหญ่ๆปลาคือจังปลาทองนี่ไหมครับ คัน FC เคยเห็นปลาทองนี่มันสิกินหลายแล้วมันสิเป็นกลมๆมันบ่แต่มันโตใหญ่โตใหญ่ก็ลูกบอลโตใหญ่จังซี่ ปลาทองนี่หยังคือสิใหญ่แท้ ในความฝันบุญนำโชคนะ คือสิใหญ่แท้ ผ่าท้องมันดิบัดนี้ตอนแรกมันยังบ่ตายนะ FC มันดิ้นอยู่ เอามีดไปผ่าท้องมันบัดนี้ ผ่าตัวนี้เสร็จก็อีกผ่าอีกตัวนึงไปจังซี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอา ก็คิดว่าเอาไปผ่าท้องเฮ็ดหยังมันก็ตายที่บัดนี้ครับ FC ถูกต้องบ่ครับปลาถือผ่าท้องมันก็ตาย กะ คุยกันอยู่พักนึงคุยกันอยู่เรื่องปลาละในฝันน่ะ โอ้ได้หลายบ่พ่อมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะจังสั่นจังสี่ก็คุยกันตามภาษาเวลาคนไปลงปลานั่นละ บาดนี้ หันไปหันมาไปเจอ พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้อง เลยเอ้า ย่างข้ามไปหาพี่ชายก็น่าว่าซั่นข้ามทางไป ก็เลยย่างข้ามไปเสร็จปั๊บ บรรยากาศตอนนั้นคือฝนตกนะครับ FC ในความฝันนี่ฝนตกแห้ง ข้ามไปเสร็จปั๊บก็ทักทายกัน งวกมาอีกเทื่อนึงบัดนี้ งวกหันมาอยู่ งานไหมงานที่เขาลงป่า มีผู้ชายผู้หนึ่ง จักศูนย์มาตาใส ฟังดีๆนะครับ FC มีผู้ชายผู้หนึ่งจักศูนย์จักโมโหมาตาใส โกรธแห้งในใจเราโกรธแห้งว่าซั่นเถาะจักไผไปเฮ็ดอีหยังให้เรา จับปืนขึ้นมา ตอนแรกทะเลาะกันก่อนทะเลาะกันจักทะเลาะกันอีหยังกับคนลงป่าเนี่ยล่ะ ทะเลาะกันเสร็จแล้วจับปืนขึ้นมา พอช่วงจับปืนขึ้นมานั่นนะ บอกให้ทุกคนน่ะนั่งลง คนที่ลงป่านะ บุญนำโชคยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเด้ คนก็พากันนั่งลงคนหลายๆนะครับ FC นั่งลงปุ๊บ บาดนี้ ผู้คนโมโหมาล่ะ พ่อใหญ่ที่โมโหมาที่ศูนย์มานะจักแม่นอีหยัง บอกเงยหน้าขึ้นว่าท่าน นั่งลงแล้วเงยหน้าขึ้น FC เอ้ยคุณพ่อคุณแม่ครับ ในภาพตอนนั้นนะ พ่อใหญ่อันนี้เอาปืนนะ ยิงหัวคนที่มาลงป่าหลายๆนะ บ่ต่ำกว่า 20-30 คน แต่เกินนั่นอยู่แล้วในภาพคนลงป่ามันหลาย ยิง ปุ้งก็ล้มลงยิงปุ้งก็ล้มลง ยิงทุกคน นอนเสียชีวิตนอนตายกันเต็มเลยครับ FC บุญนำโชคยืนงงเลยเอาเป็นหยังเล่าคือเหตุจังซี่ น่าสังเกตตรงนึงครับ เอาปืนขึ้นมายิงเนี่ย พ่อใหญ่อันนี้เรายิงเต้าหัว บ่ยิงใส่โตใส่หยังที่คนที่มาลงป่าเลยยิงใส่เต้าหัวครับ FC นี่ บุญนำโชคยืนงงเลยเอาเล่าเฮ็ดหยัง เล่าเฮ็ดหยังเล่าต้องการอีหยังอะนะ เล่าคือ มาฆ่าคนจังซี่ บอกให้นั่งลงนั่งลงเราเงยหน้าขึ้นยิงใส่ตะหัวหงายหลังทวนยิงตะหัวหงายหลังทวนหงายไปหงายไป หงายทุกคนบ่ต่ำกว่า 20-30 คน ในความฝันตอนนั้นตกใจดิครับ FC ตกใจดิบัดนี้ มันเดปืนมาทางบุญนำโชคเดปืนมาทางบุญนำโชคตื่นบัดนี้ครับ FC เลยตื่นก่อน บัดนี้สิมาเว้าเรื่องตัวเลขว่าสิตีเป็นจังได ความฝันคล้ายๆงวดที่แล้วว่าไปอยู่หม่องสูงๆ ไปอยู่หม่องสูงๆปั๊บ ไปเห็นป่า แต่บุญนำโชคสิตีจังสี่บุญนำโชค สิตีเป็นว่า พอเห็นป่ามันบ่ป่าเป็น7เป็น8แต่ส่วนมากมันเป็นป่ามีเกล็ดนะครับบุญนำโชคสิตีเป็น7แต่ก็สิบ่ลืม8อุ้มป่าขึ้นมานี่มาขามาปาดท้องให้บุญนำโชคเบิ่งนี่ต่อหน้านี่ อุ้มป่าขึ้นมาก่อนมันสิเป็น7เป็น8แม่นบ่ มาขาแล้วมันค่อยตายแม่นบ่ครับ บาดนี้บุญนำโชคว่ามันสิเป็น7080ดิมันสิกลับกันงวดเบิ่งนึงสิเป็น0708บาดนี้สิเป็น7080ฟังดีๆนะครับ FC บาดนี้เว้าถึงเอาป่ามาขาให้บุญนำโชคเบิ่งแล้ว พอช็อตต่อมาที่ว่ามีคนมายิงนะครับยิงใจหัวยิงแต่หัวนะ จกปืนขึ้นมาเนี่ย ยิงหัวบัดนี้ ยิงหัวปั๊บค่อยตาย ก็สิเป็น50 60เพราะว่ายิงแล้วที่ค่อยตายยิงใส่หัวหัวเป็น5เป็น6มันบ่ครับ หัวเป็น5เป็น6ปืนก็เป็น8 80ก็มีอยู่แล้ว เป็นไปได้บ่ครับ FC หรือทาง FC สิตีเป็นจังไดนี่ลองบอกบุญนำโชคมาเบิ่งดู ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยดินี่ ได้ฝ่าวตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดคลิปเนี่ยครับผม ฝันในลักษณะนี้บุญนำโชคสิตีเป็นว่ามันสิกลับ ก็คือป่าอุ้มขึ้นมา แล้วมาพาท้องแล้วค่อยตายป่าก็คือเป็น7เป็น8อุ้มขึ้นมาแล้วค่อยตายตายคือ0มันสิเป็น70 80ยิ่งปืนยิงใส่หัวก็เป็นหัวเป็น5เป็น6ยิ่งใส่หัวแล้วค่อยตายพากันหงายหลังตาย ก็เป็นปืนเป็น5เป็น6บ่ก็เป็น50 60ครับ FC นี่ บุญนำโชคขึ้นในเบื้องตรงนี้เลย เป็นไปได้บ่ครับ FC หรือตัว5060น่ะ FC เอา8ใส่ข้างหน้าก็ได้เพราะว่าปืน เอาปืนยิงแล้วแม่นบ่ครับแล้วค่อยตาย ปืนยิงหัวปืนเป็น8ยิงหัวคือ56ตายแล้วเป็น0เป็น850 860อย่างนี้ก็ได้ นี่ตามภาพเลยครับ FC หรือทางคุณพ่อคุณแม่ FC สิตีซอยบุญนำโชคกับล่องเบิง คันฝันจังสิมันสิ โอ้ยกันคนติดตามบุญนำโชคนี่สิรู้เลยว่าบุญนำโชคฝันคิวอยู่ดิ ซอยกันตีนะครับ FC ครับ หรือมีแนวทางจังไดในความฝันบุญนำโชคนี่บอกบุญนำโชคมาแน่ ที่ล่มตายถือยิ่งหลายๆคนนี่ เป็นไปได้เพราะว่าสิ มีมาร่วมงานมาหยังยังสิก่อนหน้าที่มาลงป่านะครับมาลงป่าคนหลายๆนี่ เลขสีเขาสิถือทั่วประเทศอีกแล้วบอก สิเป็นนิมิตหมายที่ว่า คนที่ถือทั่วประเทศอีกแล้วบอก เป็นจังซี่เป็นไปได้บ่ครับ FC เอาคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับบุญนำโชคเอามาเว้าให้เป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขทั้งเบิดนี่จะถูกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้บุญนำโชคนำ เพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมรับเบิ่งจนจบครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ